ข้าวสารหมด
ข้าวสารหมดพอดี
ข้าวสารหมดพอดีวันนี้ได้ข้าวสาร
อาศัยรถมันมา
เอ่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อไปก็ รถตู้คันที่เจ็ดนะฮะแต่ทำไมโจ้มาชูเลขแปด
หกเจ็ดแปดไงคะ
งง ฮะ
หกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้าอืมแม่นฤมลเจ็ดแปดเก้าแม่ตามอยู
โอ่เค
หนึ่งหนึ่งหกโอ้ บัญชี เป็นบัญชีบุญเลย
อ้าว
อ้าวตรงกับบัญชีบุญ
หนึ่งหนึ่งหก
อืมตรงกับบัญชีบุญเลยนะฮะ
อ่ะลงพื้นที่เองเลย
ลงพื้นที่ฮะ
พร้อม
หนึ่งพันแปดร้อยชุดวันนี้กระจายครับแต่ว่าไปตั้งแต่เช้าแล้วนะบางส่วนนะ
บอกเลย เกือบสองพันแพ็คกับน้ำอ่ะ ถุงยังชีพพันแปดร้อยกว่า
สองพันห้า สามสาม
ท่วมไหมคะตรงนี้
ท่วมค่ะ มันจะเข้าบ้าน
อ่ะฝากไปแจกเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
อ๋อ
จากสมาคมสุรินทร์นิวสมาคมอัสดินครับพี่
จ้า
ไหวไหวไหว
ถึงมือแล้วนะคะเป็นไงน้ำท่วมเยอะไหมที่บ้าน
เยอะครับเยอะครับน้ำท่วมลึกมากเลยครับขึ้นแรงมากเลยครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มามา
ฮะ
โอ้สุดยอดครับมือสองมือครับ และโอ้โหเอาเอาเป็นกำลังใจได้เอาถุงปัสสุมานะครับครับ
หลายวันแล้วข้าวหมดพอดี
ครับ ข้าวหมด
ไปเจริญนางร่ำรวยร่ำรวยจ้า
ค่ะ
แม่ได้ข้าวมาแล้ว
นั่นนั่นได้ข้าวแล้วนะคะ
ดีใจได้ข้าว
จ้าดีใจได้ข้าวแล้ว หนึ่ง
กำลังใจให้นะคะ ปกติกี่วันลดคะเนี่ยท่าน
โอ้โห นี่จะไปเพิ่งจะขึ้น
ตั้งแต่น้ำ
อ๋อประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับถ้าน้ำหนุนมาก็
เข้าบ้านส้วมไม่ต้องเข้าเลยอะต้องอั้นไว้ก่อน
ซอยนั้นก็ไม่ได้ตอนนั้นนะ
ซอยนี้ เป็นยังไงบ้าง ไปทางไหนคะเนี่ย
สี่วันแล้วเนาะสู้ๆครับ
น้ำขึ้นทุก
อืมน้ำขึ้นอีกฮะ
อ๋อวันนี้โอ้เนี่ยค่ะเคียงเข่า
ไปเพราะว่าที่นี่ ประมาณสี่วันแล้ว ตอนนี้ต้องเรืออย่างตอนนี้ต้อง
สวัสดีครับ
เอาคุณผู้ชมตุ๊กกี้มอบสดๆเอาคุณลุก
นะคะที่เอามาแจกน้ำท่วมที่หมู่บ้านนี้ อีกบางส่วนอีก อีก บางส่วนที่แบบจำนวนมากยังอยู่ที่วัดนะคะ เดี๋ยว วัด แล้วหลวงพ่อก็จะเป็นคนกระจายกระจายไปตามจุดต่างๆ ที่ มีความเดือดร้อนนะคะ ก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่านทุกๆคนที่ร่วมด้วยช่วยกันมาในครั้งนี้นะคะ ไอ้
ค่ะต้องสูบน้ำออก
โอ้ค่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
ครับ ได้แบ่งแบ่งปัน เวลาหิวช่วยได้เยอะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวก็น้ำลดแล้วเนาะ
มาผมช่วยหิ้วเข้าไปมา
บ้านอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ข้างหน้านี่ถนนนี่น้ำทั้งนั้นเลย
อุ้มไป
ไหวพอละพอ
เอา
ทุ่มนึงอะ
อันนี้เขาเรียกว่าคนบ้านไหนครับ คนบ้านไหนครับ
เลย เอาเดิน
น้ำมิดเลยครับตรงนี้ น้ำท่วมเยอะไหมตา
เยอะครับ
อืมอยู่อยู่ข้างในกี่กี่ครัวเรือน
ประมาณหกสิบครัวเรือน
หกสิบครัวเรือนเนาะ
ครับ
อยู่ไปทางไหนครับอยู่นู่นบ่
ขึ้นวัดป่าเทพวังทองครับ
โอ้วัดป่าเทพวังทอง
ครับ มันมี เข้าซอยนี้ไปวัดป่าเทพวังทอง
น้ำลึกขนาดไหนครับเนี่ย
น้ำลึกอยู่ช่วงนี้มันก็ขนาดนี้
ขนาด เกือบเกือบคอแล้วเนาะ
ครับ เพราะว่ารถเข้าออกไม่ได้ ต้องวิ่งไปอีกสามเท่า ถึงจะเข้าถึง ตัวเมือง
ครับ
ถึงคอไหมพี่ ประมาณหน้าอกเลย โอ้ เยี่ยมเยี่ยม สู้สู้พี่
เราจะไปปากทางนะคะ ถนนใหญ่ จะไม่ท่วม รถสร้างบุญเมื่อกี้
ลุย
ไปช่วยน้ำท่วม
ลุยน้ำ ต้องคันนี้ต้องขอบคุณ พี่ลำดวนโคตาเกะด้วยนะหรือว่าพี่นิวจากประเทศญี่ปุ่นที่บริจาค มอบให้กับ สมาคมอัสดินเป็นรถตรวจการเราได้ ไปทุกที่ทุกถิ่นนะไปสร้างบุญไปช่วยเหลือคนยากคนจนวันนี้มาช่วย เนี่ยฮะร่วมทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟ ร่วมบุญอุทิศ นะกับการลงพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะที่ได้รับความเดือดร้อนกว่า สองพัน ครัวเรือนโจเดินทางมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็ได้เข้ากราบสักการะหลวงพ่อพระเสี่ยงนะอธิษฐานขอพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วก็ปลอดภัย วันนี้นะเรานำถุงปันสุขจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถุงนะฮะน้ำดื่มจำนวน สองพันแปดร้อย แพ็คข้าวสาร ยี่สิบ กระสอบนะแล้วก็ซอสทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ ลังนะเอามาจำหน่ายจ่ายแจกถึงมือพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ อำเภอโพนพิสัย
ไม่ได้จำหน่ายค่ะ
ไม่ได้จำเขาเรียกจำหน่ายจ่ายแจกเอาไปมอบนะไม่ใช่จำหน่ายจ่ายแจกคือภาษาเนี่ยคือเอาไปแจก
อ๋อ
ให้ด้วยใจเขาเรียกว่าถุงปันสุขปันน้ำใจ อ้าววันนี้เหลือเชื่อครับตลอดทั้งวัน บุญสำเร็จฉับพลัน ที่ทุกคนทุกท่านร่วมบุญมายอด สองแสนแปดหมื่นแปดพัน กว่าบาทวันนี้ จากใจถึงใจจากมือถึงมือถึงทุกคนทุกท่านทุกคนแล้วอ่ะอนุโมทนาสา
ที่หนึ่งอะค่ะ
คืนเมื่อคืนตีหนึ่งครับเสร็จ
หลวงพ่อพระเสียรนี่ก็คือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของผลเอ่อผลพิสัย
คือจะเล่าให้คุณแม่ชีฟังว่า เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาที่นี่
อ๋อ
แต่เหมือนอะไรไม่รู้อะโดนจิตโดนใจให้มันมีการประสานงานจากสิ่งที่ไม่ใช่
อือฮะ
มันกลายมาว่า โจ้ต้องมาช่วยที่นี่
เหรอคะตอนแรกจะไปไหนอะตอนแรกว่าจะไปไหน
โจ้ต้องมาให้ช่วยที่นี่ ตอนแรกจะไป
สีเชียงใหม่
ศรีเชียงใหม่
อ๋อ
อยู่ๆใช่
เลยต้องมาพลพิสัยนี่
ใช่
มีน้องๆ
<laughs>
ไปสี
กู้ชีพ
บุญบุญสัมพันธ์
เชียงใหม่ มาจากสุรินทร์เกือบแปดชั่วโมงเนาะ
ครับ
ค่ะ
เหลืออีกสองชั่วโมงจะถึงสีเชียงใหม่แล้ว
จะถึงจะถึงหนองคาย
อ้าว
ใช่ได้รับ
เอาแล้วทำไมทำไมไม่เข้าสีเชียงใหม่อ่ะ
เราเปลี่ยนแผนกระทันหัน มีน้องกู้ภัยว่าพี่ที่นี่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ ยังไม่เต็มร้อย
ใช่
อ๋อ
เราก็เปลี่ยนทิศเลย
เราก็จัดเต็มคาราเบลเลยหนึ่งพ่วงเลย
เบียน
<laughs> สาธุแม่ชีเห็นแล้วลงลงเฟซอยู่เมื่อคืนนี้ว่าเอ้ยรถใครมาแล้วแบบว่ายังหาคนช่วยลงไม่ได้
อ๋อ
โอ้โหต้องเกณฑ์สารคนเยอะมาก
อะไรแบบนี้ไง เมื่อคืนนี้เห็นอยู่แม่ชีถึงว่ารถใครนะมา
เสร็จตีหนึ่งอ่ะ
<laughs> แม่ชียังอยากจะเห็น
รถพ่วงจนเจ้าวาดบอกว่าเป็นครั้งแรกที่รถพ่วงขนาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดล้อเข้าวัด
ใช่ เมื่อคืนแม่ชีอยากเห็นด้วยว่าคณะไหนมาเออได้
อืม
อืมได้มาเห็น
มาเห็นได้มาเจอกันวันนี้จริงๆ
ผม ชื่อโจ้
พี่ดูคลิปอ่ะพี่แจ็คไปช่วยอีกอำเภอหนึ่ง
นี้เราลงเรือกันไปนะ
โอ้โหดูข้างหน้า
ข้างหน้าสุดแล้วนะ
เป็นทางน้ำเลยค่ะข้างหน้าเป็นทางน้ำเลย
ข้างหน้าสุดแล้วนะ อ่ะบอกโอ๊ตเบี่ยงขวาขึ้นบกเลยฮะ
เข้าไปไม่ได้เลยใช่ไหม
เรือบกเรือบก
ไม่เราเข้าไปไม่
ผมขอบคุณครับ พระมาช่วยโยมนะฮะโอ้โหสาธุสาธุนะจากสุรินทร์นะเลยมอบกำลังใจเป็นของปันปันน้ำใจมาฝากให้โจ้ได้เป็นสะพานบุญให้ท่านด้วย วันนี้หลวงหลวงพ่อ
ที่แล้วใช่ไหมคะ
หลวงพ่อเสริฐลงพื้นที่แล้วนะหลวงพ่อเสริฐลงเจ้าคณะอำเภอศรีขอรภูมิท่านลงลงพื้นที่แล้วกับเรา เอาสู้
อันนี้แค่เอามาบางส่วนนะคะ
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะปากทางครับแค่
หลวงปันสุขยังอยู่วัดอีกเพียบ โอ้
ต่อแถวทาง
ในในในยามวิกฤตแบบนี้เสียงของเราก็ยังมีเนาะ <laughs> เพราะว่าดีใจที่แบบมีน้ำใจคนไทยมาช่วยเหลือกันเยอะเนาะคะ
ปีนี้คือคืน
ปีนี้คือคืนเลยใช่ไหมคะ
ปี ปีที่ท่วมก่อนหน้านั้นไม่คึกขึ้นแบบนี้
อืมอ๋อค่ะ
จะที่อีสานโอ้ดีแล้วดีก็ถวายน้ำดื่มน้ำปานะทุกวัด
อ๋อเกือบเอวใช่ไหมคะ
แม่ชีมาอยู่นี่นานแล้วไง
อื
อ๋อ
ม
ธรรมะจัดสรรให้อยู่โพนพิสัยเนี่ยแหละ
อืมธรรมะจัดสรรยังไงถึงว่าจัดสรรยังไงเล่าให้ฟัง
แล้ว จัดสรรคือว่าเราเคยปฏิบัติไปเราปฏิบัติไปเรื่อยๆไง
อืม
แต่บ้านน่ะอยู่กรุงเทพอะค่ะ
ตอนนี้เราหมดห่วงแล้วนะ
แล้ว ใช่ค่ะคือว่าทางครอบครัวเราก็อธิษฐานให้มาอยู่แถบอีสาน
อืม
เพราะกรุงเทพไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ
อืม
ต่อไปเราจะต้องอยู่แถบอีสานอะไรอย่างเงี้ยต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ย
อืม
ให้เตรียมพร้อมมากันก่อนเพราะต่อไปมันเกิดภัยพิบัติมากกว่านี้แน่ๆอะไรแบบเนี้ยเกี่ยวกับน้ำเนาะ
อืม ครับภัยพิบัติเยอะ
เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนอะไรคะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพย์ภายนอกภายในนะคะสาธุ
อืม
โชคดีมีความสุขนะคะ
ค่ะ
<laughs> สาธุค่ะ
ก็เหมือนไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะ
<laughs>
ขอบคุณผู้สนับสนุนบริจาครถคันนี้ให้เรามาสร้างบุญนะฮะคุณลำดวนโคทาเกะจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะพี่นิวครับขอบคุณพี่นิวครับ ได้สร้างบุญร่วมกันได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนเดือดร้อน
วันนี้เราจะไป
จังหวัดหนองคายกันนะฮะ
ลงพื้นที่น้ำท่วมเลยค่ะ
ฝนกำลังตกอยู่นะเนี่ยปรอยๆนะตอนนี้
นำทีมโดยเจ้าอาวาสวัด
ครับ
มณีโคตรนะคะ
มณีโคตรนะหลวงพ่อนำนะ
หลวงพ่อพาลุยค่ะ
สมภารไม่ทิ้งประชาชน
สุดยอด
สุดยอด
โอ้
นี่คือพื้นที่
เราต้องลงกันแล้ว
น้ำ
เราต้องลงกันแล้วนะครับ เราเห็นน้ำแล้วนะฮะตอน
วัดหนองคายครับเนาะตอนนี้ลงพื้นที่นะอ่ะตอนนี้ก็ แบตเตอรี่ใกล้จะหมดนะไม่ได้ชาร์จไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเอาเฉพาะบรรยากาศที่ ให้คุณผู้ชมได้เห็นได้ก็แล้วกัน นะการประสานความร่วมมือระหว่างสมาคมอัสดินครับแล้วก็สมาคมสุรินทร์นิวนะร่วมไปถึงน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศจาก ความรัก ห่วงใยให้ใจเพื่อ พันที่ทางเรือหนึ่งพันห้าร้อยฟุต เป็นที่ กับน้อง สารหา power bank ให้หน่อยนะ ข้างล่าง ให้สดให้คุณผู้ชมได้ดูนะเพราะว่ามันลำบากนะเวลาลงเรือ นะอ่ะตอนนี้น้ำท่วมหนักจริงๆนะ
ไง
สู้ๆนะ ตั้งอยู่บนหลังคาเรือเลยหลังคารถหลังคารถอ่ะขอบสร้างบุญอ่ะสปอนเซอร์ฮะขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยนะฮะ อ่ะไปกันเรื่อยๆ
มันมีแต่หัว ก็ใช้ได้ล่ะ
หกสิบห้า
เดี๋ยวเราลงพื้นที่นะคะ
เอาแจ็คใกล้ๆหน่อยจะได้
พร้อมเดินทางนะคะ